สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะคะยายต่ายจะพาทุกท่านมาเปิดรีสอร์ทที่จันทบุรีค่ะ รีสอร์ทสไตล์ไทยล้านนาแอนบาหลีที่นี่ชื่อว่าสันติบุรีรีสอร์ทนะคะ ก้าวแรกที่เดินเข้ามาในรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ เราจะได้กลิ่นอายของความเป็นไทยๆนะคะ และทุกพื้นที่จะได้ฟังเพลงนะคะ ดนตรีไทยบรรเลงไปทุกพื้นที่เลยล่ะค่ะ ใครที่ชอบพักผ่อนหย่อนใจ ชอบผ่อนคลายนะคะ แนะนำมาที่นี่เลย เรามาดูห้องไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ยายต่ายได้ห้องนี้ค่ะ หนึ่งเตียงใหญ่แล้วก็หนึ่งเตียงเล็กเพราะว่าห้องอื่นเต็มหมดแล้วจ้า
หัวตะเลือดหอ
ให้ความรู้สึกเหมือนเรือนหอเลยค่ะ ถึงแม้ว่าชีวิตนี้จะยังไม่เคยเข้าห้องหอก็ตามเถอะ โอ้ย สะออนเหลือใจเจ้าของ สวยมากจริงๆค่ะ คำนี้คงไม่เวอร์ไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูทุกมุมห้องนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ บอกได้เลยว่าตรงปกนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมในห้องน้ำนะคะ ว่าจะออกมาสไตล์ไหนเนาะ ห้องน้ำเปิดออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้ความรู้สึกถึงว่าสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับค่ะ ผ่านค่ะ
มาสถานที่หรูหราแบบนี้บรรยากาศดีแบบนี้ ให้ทายว่ายายต่ายสั่งอาหารอีหยัง ให้ทายว่าเมนูอีหยังคะ ถูกต้องแล้วค่ะยายต่ายต้องอาหารแซ่บๆมีปลาร้าเท่านั้นนะคะ ขาดว่าได้ อย่าคิดว่าสถานที่นี้จะไม่มีค่ะ แผนเด่นๆเบิ้งค่ะพี่น้อง เมนูแซ่บๆที่นี่มีพร้อมเสิร์ฟนะคะ อย่ามองค่ะว่าที่นี่จะมีเฉพาะอาหารเรตนองอาหารธรรมดา ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง ที่นี่บอกแล้วว่ายายต่ายไม่ผิดหวังเลยค่ะ
มาเบิ่งแต่ละเมนูที่ยายต่ายสั่งนะคะ นี่ตำปลาร้าไก่ทอดค่ะ ตำถั่วหมูกรอบค่ะ พี่น้องสีสันซีดซาด อันนี้นะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูค่ะ สั่งซีดซีดนะคะ อันนี้ของโปรดค่ะ ยำขนมจีนค่ะ และก็ตำแตงไข่ต้มยางมะตูมนะคะ โอ้ย แต่ละเมนูพี่น้องเอ้ย หอมอีหลี บ่ไหวแล้วน้ำลายไหล
เอาละค่ะพี่น้องถึงเวลาสวบแล้วค่ะ ถึงเวลาลองชิมแล้วนะคะว้ายแค่ได้กลิ่นกับหอมหวน เอาเมนูอย่างก่อน เอานี่ก่อนละกันค่ะตำปลาร้าค่ะตำปลาร้าใกล้นะคะ อันนี้สร้างเพชรเพชรเลยค่ะ แพงสร้างเพชรเพชรแซ่บซีดเหมือนยายตายเลยนะคะ อื ม ขึ้นจมูกมาก รสชาติได้ถึงพริกถึงขิง ได้ความเป็นอีสาน ได้ความแซ่บซีดที่แบบขาแซ่บ ต้องมาลอง
ไก่ทอดนุ่มๆค่ะ เบิ่งแต่สีสันกันรู้แล้วนะคะ ขออนุญาตใส่มือ ขออนุญาตใส่มือเพื่อความถึงพริกถึงขิงนะพี่น้องนะ นุ่ม ไก่นุ่มมาก ไก่นุ่ม หมักเครื่องเข้มข้น บะกระโหลกกระลาพี่น้องหมักเครื่องเข้มข้นแล้วก็นุ่มแล้วก็หอมไม่มีกลิ่นคาว เลยมาความแซ่บความซีดนะคะ หมูกรอบ หมูกรอบกรอบ ตำบักทั่ว ตำถั่วแซ่บตำถั่วปลาร้านะคะ ภัตตาคารหรูๆแต่ อาหารนะคะ ในความหรูยังซ่อนความแซ่บความเป็นวัฒนธรรมอีสานถึงพริกถึงขิง ยอมรับเลยค่ะ
บ่ผิดหวังพี่น้อง อ่ะ เมนูโปรดนะคะ เมนูโปรดที่ตายซั่วขนมจีนหรือว่ายำขนมจีนนะคะ ยำขนมเส้น
บอกว่าออก พี่น้องเคยไปกิน เคยไปกินที่ไสที่แซ่บ ลองมาเบิ่งที่นี่ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่ๆนะคะ มาเบิ่งตำแตงไข่ต้มพี่น้อง ตำแตงไข่ต้มอันนี้คือ ถ้าตำแตงไม่ถึงนี่คือทุกอย่างจบเลยนะพี่น้องนะ มาเบิ่งนะคะ แซ่บบ่แพ้กัน กับไข่ต้มยางมะตูม ราดด้วยนะคะ ราดด้วยตำแตง เป็นอะไรที่เข้ากันมากๆนะคะ มีความสุข อยากสิลุกขึ้นฟ้อนพี่น้อง ยายตายการันตีค่ะ พูดเลยว่า อาหารอีสาน ทำโดยเชฟคนอีสานแท้ๆนะคะ อันนี้นะคะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะพี่น้อง อันนี้สร้างไปว่าแซ่บที่สุดแซ่บพิเศษนะคะ สร้างแบบว่า แซ่บมากๆ พี่น้องเอ้ย บ่ไปใส่แล้วล่ะ อีฉันบ่ไปใส่แล้ว ไอ้ฉันสิพักอยู่นี่ล่ะไอ้ฉันสิตั้งหลักแหล่งฐานอยู่นี่ล่ะ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับใครนะคะที่แวะไปผ่านมาแถวจันทบุรี ยังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนนะคะ แนะนำเลยยินดีแนะนำเป็นอย่างมากนะคะ ที่สันติบุรีจันทบุรีรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าเมนูอาหารแต่ละอย่างนะคะแซ่บซีดราคาไม่ถึงร้อยนะคะพี่น้องย้ำว่าราคาอาหารไม่ถึงร้อยแต่ได้วิวหลักล้าน ได้ที่พักหรูระดับ ห้า ดาวเลยนะคะ ระดับ ห้า ดาวหรูหรานอนสบายได้วิวสวยนะคะ สไตล์ไทยๆ แล้วก็มีอาหารแซ่บซีดบอกได้เลยว่าแซ่บทุกเมนู มีอาหารอีสาน อาหารทะเล อาหารพื้นบ้าน มีครบทุกอย่างให้เลือก บอกได้เลยว่าที่มาที่นี่นะคะ จบแล้วพี่น้อง มาที่นี่จบเลยที่เดียวจบเลยไม่ต้องไปไหนไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยค่ะ มาที่นี่ที่เดียวนะคะ ราคาห้องพักไม่ได้แพงมาก อาหารหรูหรา ราคาสบายกระเป๋ามากๆ อย่าคิดว่าทุกอย่างจะแพงนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากหรูหราแต่ราคาไม่แพงอย่างที่คิดค่ะ อาหารอร่อยแซ่บซีดพี่น้องไทยอีสานนะคะ อันย่านไปพักมองรู้ๆแต่ย่านอาหารบ่ถึงพริกถึงเครื่องบ่ได้ว่าถึงปลาร้าบอกได้เลยว่าที่นี่ คุ้มอร่อย พักสบาย จบที่เดียวจบอาหารอร่อยมากพี่น้อง มากินน้ำกัน ยายต่าย confirm